กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวของความฝันของป้าติ๋วค่ะป้าติ๋วเพิ่น ฝันเห็นคนตายเนาะค่ะ แล้วก็ฝันเห็นหมู่ค่ะ หมู่ที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ แต่ว่าคนตายเพิ่นก็ได้ไปปิดหมากไม้เนาะค่ะ ไปปิดหมากไม้ เพิ่นก็ได้ถามไทยกันว่า คือเอาหน่อยแท้ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของ แม่ติ๋วเนาะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายติ๋วค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายติ๋วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของคุณยายติ๋วเป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ให้คุณยายเพิ่นเว้าให้ฟังค่ะ ฝันว่าจั่งใดคะคุณยาย
ยาย ยายฝันว่าไปนั่งเล่นเรือนเก่าๆเขา นั่งไปนั่งมาไปนั่งแนมเบิ่งเพิ่นทาสีเรือน บาดนี้ก็เลยว่าโหเพิ่นได้เรือนใหม่เรือนงามเนาะ ได้เงินสมาคม ลงว่าเฮาทวงเขาว่าได้เงินสมาคมมาเฮ็ดเรือน
ค่ะ
อืมค่ะ
ใหม่เฮาว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เว้าเว้าเรียนก็ได้ดอกเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นได้เงินสมาคมพากันเฮ็ดเรือนแซวเลยว่ะ
ค่ะ
นั่ง สามสี่ห้าคนพุ่นน่ะจักไผแหน่บ่ฮู้จื่อได้แต่ยายคอง
ค่ะ
บาดนี้เจ้าของเฮ็ดเรือนทาสีก็เลยว่าไปบอกเจ้าของเพิ่นมาให้แหน่เพิ่นว่าจักเพิ่นบอก มาซื้ออิหยังล่ะก็เลยพากันย่างมาน้ำก้นสองพี่น้อง ก็มาพ้อยายเขียมเก็บบักสีดา
ค่ะ
เก็บเอาหน่วยเดียวพอได้ไปตำส้มกินทั้งยายคองคือบ่เอาสองหน่วยไปตำหมูกินแหน่
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเลย ลบมาเก็บอีกหน่วยหนึ่งเป็นสองใส่ถุงเพิ่น
ผู้เก็บนี่เพิ่นยังมีชีวิตบ่คุณ
ค่ะ
บ่บ่กับเพิ่นนั่นละแม่ยายเขียมนั่นละ
ยาย อืม
มาเก็บ
ค่ะ
ผู้อันบอกว่าเก็บเอาสองหน่วยไปตำหมูกินน้ำแน่นมีชีวิตอยู่มีคอง
ค่ะ
ค่ะ
เท่าแล้วละ
แต่ว่าผู้เก็บนั่นบ่มี
เออ ตักก็ย่างมาซอยเฮือนเจ้าของมาเห็นมันยายเข่งนั่ง กูมาคุงก็เธอมาคุงกับดอกกระเจียวกูสิไปกรุงเทพได้เพิ่นว่ากูสิไปหาอีหยังเจ้าสิไปหยังนะมันยายเข่งงูกัดอีขวนเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม ค่ะ
โตก็เลยว่าเอาไปย่างดอกคือบ่ทางหัวมันจังได้ท่าด้น เพิ่นบอกโตงูอยู่หักจื่อบ่ได้โตงูนั่น
ค่ะ จำบ่ได้ว่าเป็นงูชนิดใดเนาะคุณยายเนาะ
เออเพิ่นเว้าอยู่ในหูได้ยินพลิกเคียงมาลง
ค่ะก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆเนาะค่ะ คุณยายเพิ่น
อืมจื่องูบ่ได้
ค่ะ อยู่ก็อยู่ใกล้ถนนค่ะ ติดถนนถูกช่วงเขา อั่น เลิกโรงเรียนนำล่ะค่ะท่านผู้ชมก็สิมีเสียงรถรบกวนแหน่จักหน่อยเนาะ เป็นจั่งใดคุณยายบัดให้คุณยายตีตัวเลขคุณยายสิตีตัวใดคะ
ยายตีเลขห้าเก้าศูนย์ เก้าสองศูนย์ กันไว้เก้าหนึ่งสี่
ค่ะ บ้านเลขที่ที่คุณยายไปนั่งนี่บ้านเลขที่เท่าใด
โอ้ยบ่ได้รู้แล้วเนาะ
ค่ะ
แนวบ่ได้ว่าความฝันว่าไปนั่งเล่นเว้ย
ค่ะ เป็นบ้านของไผคุณยาย
บ้านพ่อใหญ่กุ้งดำมันเป็นอันเรือนเก่าแต่แก่แต่เก่าจั่งซี้ละเพิ่นต่อมามันก็หญ้าตกลงแต่เสะแต่สะแล้วมันผุเรือนพ่อใหญ่กุ้งดำ
ค่ะ รู้บ้านเลขที่เพิ่นบ่คุณยาย
บ่รู้บ่รู้จักมันเท่าใด
คิดเบิ่งยายหูบ่เพราะว่าได้ไปเล่นน้ำดาวอยู่แม่นบ่
โอ้ย ไผสิไปรู้เนาะ
ค่ะบ่หูเนาะ
บ่รู้เนาะคุณยายเนาะ บัดนี้อายุคนที่เพิ่นเสียชีวิตนี่อายุเท่าใดคุณยาย
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดปี
พ่อใหญ่กุ้งดำ
อืม
บ้านของเพิ่น
คือว่าคุณยายว่าเพิ่นสร้างบ้านใหม่ญ้อนว่าได้เงินสมาคมนี่
เออปากยายว่าโอ้เพิ่นได้เงินสมาคมพากันเฮ็ดเรือนแซวตั่วว่า
ในความฝันนั่นหมายถึงว่าเงินสมาคมของไผคุณยาย
ในความฝันนี่ บ่รู้
มันหลุดปากออกไปเอง
เออเว้าเองซื่อๆ
เห็นเพิ่นนั่นเฮ็ดบ้านใหม่กัน
ค่ะ ก็เลยเว้าเพิ่น
สร้างเออสร้างซาสีแซวนะก็เลยว่าเพิ่นว่าให้เจ้าของเรือนว่าเพิ่นได้เงินสมาคมเฮ็ดเรือนแซวตั่วว่า
ค่ะ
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 คุณยายไปกับไผไปเล่นบ้านเพิ่น
โอ้ยเรือนพ่อใหญ่กุ้งดำนั่นนั่งสี่ห้าคนจักมันไผแหน่ยังว่าจื่อแต่แม่คองยังว่า
หนึ่งในหั้นมีผู้เพิ่นที่เสียชีวิตแล้วอยู่นำ
บ่มีเพิ่นอยู่เรือนเพิ่นเลยย้ายย้ายย่างมาแต่กี้มีทางเข้ามาหั้นเนาะก็เลยย่างมา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ คุณยาย
ค่ะ
อั่น
ก็เลยมาพ้อยายเขียม
ออกจากออกจากบ้านหลังนั้น
ค่ะ
อืม
มา มาพ้อเพิ่น
เพิ่นสร้างเพิ่นบอกก็เลยพากันย่างมา
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่ายายเคียมนี่เสียชีวิตเนาะ
เออ
เพิ่นก็ได้ไปเก็บหมากไม้ให้เนาะ
เพิ่นเก็บบักไม้ไปตำยายพากันมาพ้อบักเก็บบักสีดาหน่วยหนึ่งไปตำเพิ่นว่ายายหนึ่งว่าเก็บไปหยังหน่วยหนึ่งเอาไปสองตำให้หมู่กินนำแหน่เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ได้ไปตำบ่คุณยาย
ฮ้วยความฝันบ่ได้กินนำเพิ่นได้ย่างกายมาเรือนเจ้าของเลย
อ๋อ
ความฝันยาย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาพ้อแม่ใหญ่เข่งน่ะ
ค่ะ
คุณยายเคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่ออยู่บ่คะ
บ่บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเพิ่นแต่มันตาย
เป็นครั้งแรก ออกจากคนที่ว่างูกัดแล้วคุณยายไปจั่งใดต่อ
ก็เข้าเรือนเจ้าของติล่ะ
คุยกันแล้วก็ไปเห็นเพิ่น
เออ
ปิดหมากสีดาเนาะไปตำส้มปิดก็แม่นผีปิดเนาะ
จักว่าสิเอาไปตำไปหยังละหากปากนี่ว่าเอาไปหยังหน่วยเดียวยายของดอกว่ายายบ่ปากมันมันก็บ่เว้าดอกอีเขียมน่ะผู้มันตายมันก็บ่ปาก
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นผีเนาะค่ะ เพิ่นบ่เว้านำเนาะ
ได้ยินแต่เพิ่นว่าเก็บบักสีดาไปหยังเพิ่นว่าอีคองน่ะอีเขียมมันเก็บใส่ถุงแล้วมันสิย่างอีกองว่าอีเขียมว่าอยู่เว้ยว่าเก็บบักสีดาไปตำเพิ่นว่าแต่คองก็เลยว่าเก็บไปหยังหน่วยหนึ่งเอาไปสองให้หมู่กินนำเพิ่นว่าเฮานี่บ่ถาม
ค่ะ
เฮาก็ย่างกายมาเรือนเฮา นำบ่ว่าเจ้าของฝันเนาะว่ายายคองบอกเพิ่นแล้วก็แล้วไปตั่วว่าเขาบอกให้ซื้อสั่งไปหา
ตัวเลขที่คุณยายให้มานี่คุณยายมักตัวใด
มักห้าเก้าศูนย์นั่นละ
มักห้าเก้าศูนย์นี่เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ตัวเลขที่มัก
เน้นเลยเนาะ
แม่น
ค่ะ ห้าเก้าศูนย์
กันไว้เก้าหนึ่งสี่เนาะกัน
ค่ะ ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มี
มีซ้ำนี้เนาะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณ มาสรุปตัวเลขของคุณยายติ๋วเนาะค่ะ
ะ
เลขของคุณยายติ๋วค่ะ เลขตีจากฝันเนาะค่ะห้าเก้าศูนย์ค่ะห้าเก้าศูนย์ เก้าสองศูนย์ค่ะ เลขของเพิ่นเนาะค่ะ กันเก้าหนึ่งสี่ค่ะ อายุของคนตาย หกสิบเจ็ดปีเนาะค่ะ เลขนิ่นเพิ่น ห้าเก้าศูนย์ค่ะ เพิ่นมักเนาะค่ะห้าเก้าศูนย์ค่ะ เพิ่นฝันเห็นคนตายเนาะค่ะ อยู่เฮือนท่าสีใหม่ค่ะแบบงาม เพิ่นได้ตีเป็นหาเนาะค่ะ ผู้เฒ่านี่ก็เพิ่นตีเป็นเก้าค่ะ เพิ่นฝันเห็นคนตายเก็บหมากไม้ ไปนำค่ะ เพิ่นได้ตีเป็นศูนย์ค่ะ วันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าพระท่านกดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากส่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกมันมันลำลำเรื่อยเรื่อยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของเมติ๋วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ